สวัสดีครับทุกคน โอเกม Summoners War Sky Arena นะฮะวันนี้เราจะมาเปิด scroll ที่เราเสียไปหมื่นหนึ่งครั้งที่แล้ว <coughs> คราวก่อนเนี่ย เราได้คุยกันว่าถ้าเราเปิดได้ตัวที่ต้องการนะผมขอเซนิสึลมบวกสักสี่ตัวใช่ไหมก็ได้เกินมานะ เออได้เกินมา บอกว่าขอสี่เซนิสึหนึ่งรู้สึกจะได้มาห้าแถมได้แฮกเกอร์น้ำที่ยังไม่มีด้วยนะครับก็เลยเติมเกินไปหน่อยนึง <coughs> เออเติมไปหมื่นกว่าๆนั่นแหละแต่ผ่านเพราะเพย์ก็เลยถูกลงไปหน่อยนะแต่ว่าลดแล้วนะ ลดแล้วอ่ะคือประมาณหมื่นสองนะเออก็ถือว่า ถือว่าดีสิ่งที่ผมยังขาดอยู่ตอนเนี้ย ของตัว collab เนี่ย แค่สามตัวนี้ถ้าได้ก็โชคดี เออ ถ้าไม่ได้เนี่ย ไม่รู้ทำยังไงขู่ได้แต่ขู่เกมว่าจะไม่เติมมึงเลยละกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าได้แสงมืดห้าดาวเนี่ย นี้ถ้าใครไม่เคยดูผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแสงมืดห้าดาวของ collab เนี่ยผมไม่เคยได้สักตัวนะทุกคน ก่อนหน้านี้ผมเหมา scroll collab ทุกใบทุกทุก collab เลยนะเว้ย เออแต่รอบเนี้ย อาจจะพิเศษที่เราแบบไม่เหมา แต่เราจะได้ก็ได้ เออเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็ใช้ดวงเป็นหลักนะฮะในการเปิด scroll อยู่แล้วนะ อืมแต่ถ้ารอบนี้ได้ตัว collab นี่เติมเพิ่มสักสามหมื่นดีไหม ไม่เราต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้อีกเราจะไม่เติมแม่งเลยดีไหม เอาเป็นว่า ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวเติมเพิ่มแล้วกันนะสักเท่าไหร่ดีทุกคนสองสามหมื่นแถวๆนี้แหละเอออยู่ที่ว่าได้ตัวอะไรถ้าแสงมืดตัว top top เนี่ยอย่าง เนซึโกะมืดอะไรอย่างเงี้ยหรือหมูแสง ทันจิโร่แสงก็ดีนะจริงๆก็ดีหลายตัว เออจริงๆได้มาก็ได้หมดแหละเอออะไรก็เอานะครับ ที่เหลือไม่มีลุ้นอะไรแล้วมีแค่นี้แหละ เออ ขอแค่แสงมืดแต่ถ้าได้สี่ดาวก็ถือว่าโอเคสี่ดาวแสงมืดไม่ซ้ำก็โอเคไม่มีสักตัวนะ ถ้าได้ก็ดีนะครับโอเค งั้นเราลุยเลยดีกว่าเออเมื่อกี้จะบอกว่าตอนเข้าเกมมาเนี่ยแม่งเด้งขึ้นหน้ามาอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คนี้นะมันกลับมาในแพ็คสติกเกอร์นะฮะแต่ว่า ในเนี้ยแม่งคุ้มเออไอแพ็คตรงนี้แม่งคุ้มนะมันคือแพ็คแรกที่มาเลยนะ มันกลับมาอีกครั้งแล้วผมต้องเนี่ย เราจะได้เหมาแพ็คนี้ถ้า ถ้าเขาให้ห้าดาวแสงมืดเรานะโอเคเดี๋ยวไป channel เจ็ดอ่ะอยู่แล้วนะฮะเราไปเปิด scroll กันดีกว่าขอให้คุณ Zera โชคดี เออ เฮ้ยสิบห้าใบนะ เคยเปิดมากสุดอะ เกือบร้อยแต่ก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่านั่นแหละอยู่ที่ดวงโอเค ขอให้คุณ Zera โชคดี มันคงไม่สี่ดาวล้วนใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม มันไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอก ใครจะไปซวยขนาดนั้น ลื่นปึ๊ดเลยนะ ลื่นๆเลยว่ะ ครบแล้วนะสามตัว อีกตัวไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องสมดุลเอาห้าดาวมั่งเอาแสงมืดมาด้วย มันกลับไปเซนิสึว่ะ เฮ้ย ตกนิดนิด หมูแสง เอานิว เกมดี very good เกมดีเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าได้แสงมืดจะดีกว่านี้เฮ้ยนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ย เออ แม่งได้ตัวไม่ซ้ำอ่ะคือผมขาดนิดเดียวแล้วนะ ขาดแค่สองตัวนะตอนนี้ได้อินุสุเกะนะฮะมาแล้วนะ ขาดแค่สองตัวธาตุไฟนะครับ ทันจิโร่กับเนซึโกะผมยังมีตะกอไฟนะแต่ว่า ไม่ไม่อยากให้ต้องถึงตะกอไฟเพราะเดี๋ยวเรามี แล้วผมจะได้เปิด เอ ดับเบิลยู ซี ว่าอย่างเงี้ยจะได้เปิด เอ ดับเบิลยู ซี กี่โมงก็แบบเนี้ย แม่งอย่าครบเลยขอแสงมืดแล้วเหลือให้ผมเปิดธาตุปกติบ้างเออช่วยออกมาเป็นแสงมืดห้าดาวนะครับเนซึโกะมืดหมูแสงทันจิโร่เอาหมดอะทุกตัวเอาหมดอะไรก็ได้ แสงมืดรอบนี้มันแบบทรงมาดีนะ เออ ขอแค่นั้นอะอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับแล้วเหลือให้ผมไปเปิดธาตุปกติบ้างเนี่ยผมจะได้เปิด เอ ดับเบิลยู ซี ของผมสักทีนะดองมานานจัดนะ โอเค ขอให้คุณ Zera โชคดี ไปกันต่อ ห้าดาวไฟสองตัวยังขาดอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ หมูมาแล้ว เฮ้ยขอแสงมืดบ้างดิ เฮ้ยแสงมืดหน่อยดิ แสงแสงมืดสี่ดาวก็ได้ เฮ้ยแล้วที่สื่อพอได้แล้วเฮ้ยกระตุกว่ะ กระตุกว่ะทุกคน หรือว่าในตะโกมืด ไอ้เฮ้ยแต่ไม่ซ้ำอีกแล้วไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยขาดทันจิโร่ตัวเดียว เฮ้ยสกอร์ดิวซีเราจะไม่ได้เปิดอีกแล้วเหรอวะทุกคน คือตอนเนี้ย ถ้าได้ทันจิโร่อีกตัวหนึ่งเนี่ยครบครบแล้วนะ เฮ้ย ทันจิโร่ไฟตัวเดียวนะครับ ทันเซนเดนผมเหลือห้าใบอ่ะ คนที่เหลือได้มากกว่าผมอ่ะก็คือแม่งมีแค่หกใบไว้เพราะผมเคยใช้ไปแค่ใบเดียว เออผมเคยใช้ไปแค่ใบเดียวตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยมีทันเซนเดนขายในแอนแอนเชียนทานเนี่ยขายอยู่แค่หกใบนะ ซึ่งผมจะเปิดกับเยนนิเฟอร์ไปไม่เยนนิเฟอร์น่าจะเป็นเยนนิเฟอร์น้ำมั้งที่เอ้ยหรือไฟวะเออน้ำ เหมือนแบบ collab มันจะหมดแล้วผมอยากได้แบบ collab มันครบอะไรเงี้ยผมก็เลยกด Ancient Tran ไปใบหนึ่งนะ หรือว่าเราจะไม่ต้องใช้ซะแล้วอ่ะ โอ้แต่ว่า เอ ดับเบิลยู ซี ผมอยากเปิดมากกว่าไม่เปิดตอนนี้ไปเปิดวันไหนวะเนี่ยอ่ะโอเค ทันจิโร่คุง ธาตุไฟถ้ามาก็ครบเลยนะครับแต่ถ้าไม่มาผมขอแสงมืดได้ไหม แสงมืดห้าดาวสวยๆนะ ไป ลื่นปึ๊ด เฮ้ยไม่มีแสงมืดจริงเหรอวะ ทันจิโร่ทันจิโร่ ไอเชี่ยนึกว่ามืดโอ้โหแม่งเลย โอ้ย แม่งนึกว่าธาตุมืดโอ้โหแม่งเมื่อกี้แม่งแบบกำลังจะเฮแล้วอะกำลังจะแบบเสียสามหมื่นแล้วอะกำลังจะที่หา power play แล้วอะโอ้โห แต่ยังมีโอกาสอีกสามใบ ทันจิโร่ไฟ เนซึโกะมืดทันจิโร่แสงนะอิโนสุเกะแสงเซนิสึมืดสาธุเก้าเก้า go อ้ายไม่มีแสงมืดเลยเหรอสี่ดาวก็ไม่มีเหรอ อยากได้อยากได้ทันจิโร่มืดด้วยอ่ะ skill มันดีมากนะสักท่าเนี้ย ก่อแตกชัวร์จัดนะครับ มาไหมนะ มาไหมนะโอ้เนซึโกะเพียบๆเชื่อแต่ผมขาดตัวเดียวแล้วแล้วผมจะเปิด ดับเบิลยู ซี จริงๆเหรอวะทุกคน ไงเปิดเปิดไม่เปิด เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะเออลองคอมเมนต์กันดูว่าผมควรเปิดไหมไม่เปิดแล้วจะได้เปิดเมื่อไหร่ ไม่รู้ collab รอบหน้าคือปีหน้าอีกไหมแล้วผมจะมี เอ ดับเบิลยู ซี อีกแปดสิบเจ็ดใบอีกแปดสิบเก้าใบอีกไหมเพราะว่ามันขายประมาณนี้นะปีหนึ่งเนี่ยผมเหมามานะสองปีติดกันนะครับปีนี้ถ้าเหมาอีกก็จะมีอีกเท่านี้ แล้วคือต้องไปไปรอ collab รอบหน้าถึงจะเปิดคุ้มเพราะว่ามอนมันเยอะพอใช่ไหม รอบนี้แม่งดันแบบ ดันดวงดีไงขาดตัวเดียวคือตอนนี้ผมสามารถซัด Ancient ทานใบเดียวแล้วจบปิด job ได้เลย ซึ่งยังไง Ancient ทานใบเดียวเนี่ย แม่ง มันออกแน่นอนอยู่แล้วนะมันการันตีเลยว่าได้ชัวร์โดยที่ไม่เสีย scroll อื่นเลย ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับที่ได้ตัวไม่ซ้ำมาสองตัวจาก scroll แค่สิบห้าใบนะ ครับยังไง ใครเข้ามารับชมแล้วก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ